นะคะบุษบาบานเช้าเนี่ยห่วงใยใส่ใจสุขภาพคุณผู้ชมมากอย่างที่เห็นจาก SMS แล้วเราก็ให้คุณหมอมาตอบคำถามตลอดเวลารวมถึงเรื่องสุขภาพผิวพรรณด้วย สงสัยกันไหมว่าทำไมถึงต้องไปปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังหรือ dermatologist
สงสัย
เพราะว่าเขาแตกต่างจากแพทย์ทั่วไปค่ะ อยากรู้ว่าเป็นยังไงไปติดตามจากสกู๊ปนี้เลยค่ะ
ปัญหาเรื่องผิวมีพัฒนาการมาเรื่อยๆนะคะ อย่างโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นกับคนไทย เช่นกลากเกลื้อน ปัจจุบันก็ค่อยๆหายไป แต่ปัญหาผิวที่ผู้คนสมัยนี้ยังเป็นอยู่ และให้ความสำคัญในการรักษา จะเน้นไปในเรื่องความสวยความงาม เช่น สิว ฝ้า แผลเป็นจากสิว นอกจากการซื้อครีมหรือยา มากินหรือทาเพื่อรักษาเอง ทางเลือกหนึ่งในการรักษา คือการรักษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนัง ซึ่งสามารถสอบถามรายละเอียดได้จากคลินิกและโรงพยาบาลต่างๆ ว่ามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังประจำอยู่หรือไม่ หลายคนอาจมีความสงสัยว่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังคือใคร แตกต่างจากแพทย์ทั่วไปหรือไม่อย่างไร ถ้าอย่างนั้นเราลองไปหาคำตอบกันค่ะ
เริ่มจากว่าเราเรียนแพทย์ เวลาเรียนแพทย์เนี่ยเราจะใช้เวลา 6 ปี หลังจากที่เรียนแพทย์แล้วเนี่ยเราก็จะมีแพทย์ปฏิบัติการอีก 1 ปี อันนี้พอจบมาเนี่ยก็เป็นแพทย์ทั่วไป แพทย์ทั่วไปเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดคลินิกก็ได้ หรือว่าจะทำโรงพยาบาล หรือว่าจะทำการรักษาได้ทุกประเภท แต่สำหรับแพทย์ ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางผิวหนังเนี่ยต้องเรียนต่ออีก ก็หลังจากที่เป็นแพทย์ปฏิบัติการ1 ปี ก็ต้องไปใช้ทุนอีก2 ปี แล้วก็เรียนแพทย์ผิวหนังอีก3 ปี4 ปี คือปีแรกเนี่ยจะเรียนอายุรศาสตร์1 ปี แล้วก็อีก3 ปีก็จะเป็นแพทย์ผิวหนัง เพราะฉะนั้นก็จะเรียนทั้งหมด4 ปี กว่าจะเป็นแพทย์ผิวหนังได้เนี่ยรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยก็13 ปี นะคะ แล้วก็พอหลังจากที่พอเป็นแล้วเนี่ยก็จะเรียนเฉพาะทางว่าอยากจะเป็นเฉพาะทางทางด้านศัลยกรรมผิวหนัง หรือว่าทางด้าน โรคภูมิแพ้หรือว่าเป็นด้าน ทดสอบภูมิแพ้ทั้งหลายเนี่ยก็เรียนต่ออีก1 ปี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนะครับเป็นแพทย์ที่ได้รับวุฒิบัตรหรืออนุมัติบัตรจากแพทยสภานะครับโดยทั่วไปแล้วแพทย์ทั่วไปเนี่ยสามารถดูแลโรคผิวหนังส่วนหนึ่งได้แต่ว่าในหลายโรคที่มีความซับซ้อนต้องการอาศัยความชำนาญเฉพาะด้านนะครับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังเนี่ยสามารถที่จะให้การดูแลได้ดีโรคผิวหนังเองเนี่ยมีความสำคัญเพราะว่าผิวหนังเป็นอวัยวะที่พบ ได้ง่ายที่สุดก็คืออยู่นอกสุดของร่างกายนะครับ ความผิดปกติของผิวหนังหรือว่าเป็นโรคที่ผิวหนังเนี่ยจึงสามารถเห็นได้ง่ายทั้งผู้ป่วยเองญาติผู้ป่วยบุคคลรอบข้างหรือว่าบุคคลภายนอกนะครับ โรคผิวหนังเองเนี่ยมีความสำคัญตรงที่ว่าหนึ่งเห็นได้ง่ายอย่างที่เราได้ทราบแล้วอันที่สองเนี่ยโรคผิวหนังเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดอาการเช่นอาการคันอาการปวดอาการชา อันที่สามเนี่ยรอยโรคผิวหนังเกิดผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย ผู้ป่วยหลายๆรายเนี่ยอาจจะไม่กล้าออกไปนอกบ้าน อาจจะมีความกระอักกระอ่วนใจหรือขาดความมั่นใจในการดำรงชีวิต และที่สำคัญเนี่ยอันสุดท้ายคือว่าโรคผิวหนังนั้น เป็นอวัยวะอยู่ภายนอกสุดของร่างกาย ความผิดปกติบางอย่างของผิวหนังเนี่ยทำให้พบว่ามีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งที่อาจจะรุนแรงมากกว่าซ่อนอยู่ภายใน
ปริมาณแพทย์ผิวหนังในเมืองไทยขณะนี้ที่ จบผิวหนังจริงๆที่บอกว่าผ่านการ train 4 ปีขณะนี้มีปริมาณยังไม่เพียงพอทั้งประเทศเลยเนี่ยมี 474 คนนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็เหมือนแพทย์ทั่วไปว่าอัตราการกระจายเนี่ยมันจะยังไม่เพียงพอนะคะส่วนใหญ่ก็จะกระจายตัวกระจุกอยู่ในเมืองใหญ่ๆขณะนี้คลินิกที่เสริมความงามหรือว่าคลินิกทั่วไปหรือที่ทำผิวหนังเนี่ยค่อนข้างเยอะมากนะคะถ้าเราจะสังเกตดูเนี่ยตอนนี้แพทยสภาเนี่ยเขาก็จะมีกองประกอบโรคศิลป์เขาจะบังคับเลยว่าคลินิกประเภทคลินิกถ้าเป็นแพทย์จะต้องมีสติกเกอร์สีขาวแล้วก็มีตัวหนังสือสีเขียวถ้าเป็นแพทย์นะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเป็นแพทย์ทั่วไปเนี่ยจะเขียนว่าเวชกรรมเฉพาะทางแต่ผู้ที่ได้บอร์ดเท่านั้นเนี่ยที่สามารถเขียนว่าคลินิกเฉพาะทางผิวหนัง การที่เราจะทราบว่าแพทย์คนไหนเนี่ยเป็นแพทย์เฉพาะทางทางผิวหนังหรือเปล่าเนี่ยสามารถทำได้โดยการที่ว่าดูในเว็บไซต์ของสมาคมแพทย์ผิวหนังแห่งประเทศไทยนะคะก็คือ www.dst.or.th นะคะจะมีช่องว่าค้นหาแพทย์เราก็พิมพ์ชื่อแพทย์คนนั้นไป แล้วก็มันก็จะออกมาว่าแพทย์คนนั้นเนี่ยทำงานที่ไหนมีที่อยู่ที่ติดต่อได้นะคะ แล้วก็ขณะนี้เนี่ยมันก็จะมีบอร์ดอีกอันหนึ่งที่เป็นวุฒิบัตรที่เขาจะเขียนว่า American Board of Aesthetic Medicine หรือว่า American Board of Anti-Aging Medicine นะคะอันนี้จะเป็นพวกนี้จะไม่ใช่แพทย์เฉพาะทางผิวหนังนะคะซึ่งเป็นบอร์ดที่จริงๆแล้วเนี่ยที่อเมริกาเขาก็ไม่ได้ยอมรับแล้วก็การที่เขา train เนี่ยเขาก็จะ train แค่ไม่กี่วันแล้วก็สอบนะคะพวกนี้คือเหมือนกับเสียเงินแพงแล้วก็ทางเมืองนอกเนี่ยเหมือนมาหลอกเอาเงินหมอว่าจะได้ใบ certificate ที่ดูหรูอะนะคะซึ่งจริงๆเนี่ยพวกนี้ไม่ได้รับประกันว่า จะมีความรู้หรือเปล่าแล้วก็อันนี้ทางสมาคมแพทย์ผิวหนังก็ไม่ได้รับผิดชอบส่วนนี้นะคะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดมีปัญหาแล้วก็มา ฟ้องร้องของสมาคมแพทย์ผิวหนัง ต้องบอกว่าบอร์ดอันนี้เนี่ยเราไม่ได้รับรองถ้าสมมุติว่าเป็นโรคผิวหนังเนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังนะคะไม่ว่าตามโรงพยาบาลหรือว่าตามคลินิกที่เป็นคลินิกผิวหนังโดยเฉพาะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยการที่เราได้รับการวินิจฉัยที่ไม่ถูกต้องเนี่ยจะทำให้เราทั้งเสียเวลาแล้วก็ทำให้เราอาจจะได้รับผลการรักษาที่ไม่ดีที่ทำให้ โรคนั้นไม่หายนะคะ